ในปัตตานีเราเองเนี่ยเรามีลักษณะที่โดดเด่นวัฒนธรรมที่มีหลากหลายเนี่ยมันเด่นชัดมากโดยเฉพาะในในเขตเมืองเนี่ยเราจะเห็น สิ่งที่มันตอบคำถามตอบโจทย์คำว่าพหุวัฒนธรรมการปฏิบัติในแนววิถีของแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยมันชัดเจนมาก
สมัยบาบอเล็กๆนี้ก็ นะเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมแต่ละศาสนาก็ปรากฏชัดเจนตรงนั้นพุทธก็ต้องไปที่วัดมุสลิมเราก็ต้องมีมัสยิดมัสยิดแล้วรอบนี้ก็มีมัสยิดเวลาอาซานเวลาอะไรก็อยู่กันได้
เราได้ยินเสียงอาซาน นะทุกเช้าเป็นเสียงที่เราเคยชินทุกวัน
เห็นภาพของการอยู่ร่วมกันของความเข้าใจแม้จะแตกต่างแต่ว่ามีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อต่อกันสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ไม่มีมันมีมาก่อนแล้วก็มันก็ไม่ได้ลดลงเลยนะ
ที่มีความชัดเจนมากในส่วนของประเพณีต่างๆที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตประจำวันนะการแต่งกายที่โดดเด่นมากปัตตานีเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่โดดเด่นมากถ้าเราไปจังหวัดอื่นมันไม่ได้โดดเด่นแบบที่นี่
ตั้งแต่เด็กๆนะคะเราก็จะเห็นภาพที่คุ้นตาอยู่คนที่ปัตตานีส่วนใหญ่โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะก็จะใช้ผ้าถุงเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นชนกลุ่มไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนไทยพุทธไทยมุสลิมหรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ที่นี่นะคะคือแม่แม่ป้าป้าคุณย่าคุณยายเนี่ยก็จะใช้ผ้าถุงเป็นหลักแต่อาจจะมีการแตกต่างกันบ้างที่ในเรื่องของการสวมใส่เสื้อผ้าค่ะคนจีนก็จะมีเสื้อแบบนึงพุทธก็อาจจะเป็นเสื้อลูกไม้นะคะแล้วก็มุสลิมก็อาจจะเป็นเสื้อแนวบานงนะคะต้องบอกว่าผ้าปาเต๊ะหรือผ้าถุงของเราเนี่ยอยู่คู่กันมาในสามวัฒนธรรมอะค่ะอยู่คู่กันมาตลอดนะคะอย่างบ้านเก่าของปัตตานีเนี่ยค่ะก็มีการผสมผสานลวดลายนะคะทั้งลายกระเบื้องลายช่องลมค่ะที่ที่มีความผสมผสานระหว่างจีนและมุสลิมนะคะรวมถึงความเป็นไทยพุทธด้วยนะคะการพิมพ์ผ้าก็เหมือนกันนะคะเราสามารถผสมผสานมีการเอาเชิงแบบผ้าไทยมาใส่นะคะมีการสอดแทรกลวดลายจีนลวดลายมาลายูเนี่ยค่ะลงไปทั้งในผืนผ้าคละปนเปกันสวยงามนะคะแล้วก็ผสมกลมกลืนกันได้อย่างดีค่ะ
ดอกไม้มันยังมีหลากสีเลยเนาะคุณไม่เคยเห็นสิ่งใดที่มีความสวยงามเท่ากับสิ่งนี้มาก่อนถ้าคุณไม่ลงมาคุณไม่ได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าของคุณได้ยนมัน สิ่งนี้มันหาที่อื่นไม่ได้ถามว่าที่ใดในประเทศไทยที่จะมีความแตกต่างแบบที่นี่ แม้เราแตกต่างแต่เราอยู่ด้วยกันได้เราแสวงจุดร่วมแต่เราสงวนจุดต่าง คุณจะไม่รู้เลยว่าโลกนี้ยังมีความสวยงามกว่าครึ่งที่คุณไม่เข้าใจเลย และถ้าคุณได้เจอแล้วคุณจะหลงเสน่ห์และคุณอยากจะกลับมาอีกที่นี่จริงๆเราอยากให้เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เป็นเพื่อนกันแค่แค่ความรู้สึกด้วยการก้าวลงมาแล้วคุณจะรู้ว่าที่ดูเหมือนไม่น่าอยู่จะกลายเป็นที่มีความสุขที่สุดและน่าอยู่ที่สุดและบางทีคุณอาจจะอยากมาอยู่ปัตตานีก็ได้